สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูมีร่าอีกแล้วนะคะ ในคลิปของวันนี้ ครูมีร่ามีเรื่องของสระอีมาฝากพวกเราทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิทานนั้น เราลองมาทำความรู้จักกับสระอีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สระอี เป็นสระเสียงยาว เราจะเขียนสระอีไว้บนพยัญชนะต้น อย่างเช่นคำว่า ตี ตออีตี สี สออีสี รี รออีรี หรือคำสระอีที่มีตัวสะกดเช่น ปออีกอปีก รออีบอรีบ คอรออีบอครีบ หอลออีกอหลีก เป็นต้นค่ะ เด็กๆ น่าจะพอรู้จักสระอีกันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปฟังนิทานสระอีกันค่ะ นิทานสระอีเรื่อง มาลีมีสีใหม่ มาลีมีสีใหม่ แม่ซื้อให้เมื่อวานนี้ เปิดกล่องมีครบสี เช้าพรุ่งนี้ค่อยระบาย เก็บสีลงในหีบ แล้วจะรีบตื่นมาใช้ รีบนอนรีบปิดไฟ ตื่นพรุ่งนี้ตอนเช้าเช้า ตื่นเช้ารีบใช้สี วาดทีวี วาดหมีขาว แม่บอกมาลีว่าตั้งสติวาดช้าๆ สีใหม่เดี๋ยวก็เก่า ต้องคอยเหลา คอยรักษา สมาธิ สร้างปัญญา ฝึกฝีมือดีขึ้นไป นิทานจบกันไปแล้ว ครูมิราเตรียมแบบทดสอบมาให้เด็กๆได้ลองตอบคำถามกันดูค่ะ ว่าจะเข้าใจสระอีมากน้อยแค่ไหน มาดูในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ สระอีเป็นสระเสียงใดกอไก่เสียงสั้น ขอไข่เสียงยาว ขอควายเสียงกลาง เฉลยข้อที่ถูกต้องคือ เสียงยาวถูกต้องรับไปเลยหนึ่งคะแนน ข้อต่อไป สระอี เขียนไว้ที่ใดของพยัญชนะต้นกอไก่ข้างหน้าพยัญชนะต้น ขอไข่บนพยัญชนะต้น หรือคอควายหลังพยัญชนะต้น ข้อที่ถูกต้องคือ ขอไข่ค่ะ ข้อนี้ถามว่าคำใดใช้สระอีสะกดกอไก่ บิน ขอไข่ ครีม หรือคอควาย เขิน และข้อที่ถูกต้องในข้อนี้คือข้อขอไข่ รับไปเลยหนึ่งคะแนน ข้อนี้นะคะเด็กๆดูภาพแล้วตอบครูหน่อยสิคะว่าเราจะเขียนคำนี้ได้อย่างไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะใครตอบถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนนค่ะ เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายตั้งใจนะคะคำนี้ต้องสะกดว่าอะไรคะกอไก่คออีมอครีมขอไข่คอรออีครีมหรือคอควายคอรออีมอครีม และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควายรับไปเลยอีกหนึ่งคะแนน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้รับกันไปคนละกี่คะแนนอาจจะได้เยอะบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรนะคะ ครั้งหน้าครูมิรามีสระอะไรมาให้เด็กๆได้ติดตามกันอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูมิราด้วยนะคะ